สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันสิบสี่ องค์ชายใหญ่ฉือและองค์หญิงใหญ่ว่าน ขนาดของเมืองเซี่ยงหมิงสามารถที่จะเทียบกับเมืองเซียนเขตตะวันออกได้และแบ่งออกเป็นหลายๆเขตเมืองทุกๆเขตเมืองต่างก็เชื่อเฉือนแข่งขันกันและต่างก็ติดตั้งค่ายกลป้องกันเอาไว้ในแต่ละเขตเมือง ตระกูลไช่เป็นตระกูลในอารยธรรมยุคกลาง และเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงโด่งดัง พื้นที่ของตระกูลนี้ตั้งอยู่ในเขตที่มีหลิงซี่อยู่อย่างเต็มเปี่ยม ภายในเขตเมืองมีภูเขาใหญ่โตนับสิบลูกกระจายตัวกันอยู่ ตำหนักเรียงรายหมอกควันลอยไปลอยมา ตระกูลสำนักต่างๆมากมายก็ตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ การที่ได้เป็นพื้นบ้านกับตระกูลไช่ถือเป็นเรื่องที่มีเกียรติอย่างมาก วังของตระกูลไช่เราก็เป็นวังหลวงเลยทีเดียว มันมีบรรยากาศที่ดีและกว้างขวางมาก และยึดครองพื้นที่เขตเมืองไปกว่าครึ่ง งานเลี้ยงที่วังคืนนี้คึกครื้นมาก มีเกวียนอันวิจิตรงดงามมากมายเข้ามาไม่ขาดสาย สัตว์ที่ลากเกวียนเหล่านั้นอย่างต่ำก็เป็นสัตว์ระดับห้าพลังของมันสามารถเทียบกับจอมยุทธขั้นมังกรมัจฉาได้เลยทีเดียวและยังเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าบุคคลที่อยู่ในเกวียนเหล่านั้นมีฐานะที่สูงส่งเพียงใด และยังมีเกวียนอีกจำนวนหนึ่งที่ใช้สัตว์ระดับหกในการลากเกวียน เพียงเกวียนเช่นนี้ปรากฏออกมาก็สามารถทำให้ในบริเวณนั้นเกิดความคึกครื้นขึ้นมา จากนั้นก็มีบุคคลสำคัญของตระกูลไช่ปรากฏตัวออกมาแล้วเชิญพวกเขาเข้าไปด้านในด้วยตนเอง จางลั่วเฉินที่ใส่หน้ากากทองมายาอยู่เขายืนอยู่ข้างๆชูซือเยี่ยนแล้วกล่าวว่า ท่านสามารถสร้างยาสร้างอยู่ระดับห้ามาให้ข้าได้จริงๆเหรอ วางใจเถอะด้วยฐานะของข้า สร้างยาเซิงหยวนระดับห้าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมาก ชูซือเยี่ยนจ้องมองจางลั่วเฉินอย่างดูถูก จางลั่วเฉินกล่าว แต่ว่าทำไมข้าถึงคิดว่าคนของตระกูลไช่ไม่ได้เห็นความสำคัญในตัวของท่านเลย กล่าวตามจริง บุคคลสำคัญอย่างท่านมาถึงไม่ควรจะเป็นหัวหน้าตระกูลออกมาต้อนรับด้วยตนเองเหรอ ชูซือเยี่ยนลูบเคราพลางหัวเราะออกมา <laughs> ข้ามักจะทำอะไรเงียบๆตลอดพวกเขาไม่รู้หรอกว่าคืนนี้ข้ามาที่วังตระกูลไช่นะ ชูซือเยี่ยนคิดว่าจางลั่วเฉินยังสงสัยในฐานะของตัวเขาอยู่ก็เลยเตรียมการอะไรบางอย่างไว้เขากล่าวว่า ข้าจะไปเรียกตัวลูกศิษย์คนที่สองของข้าออกมาตอนนี้ให้เขาออกมาต้อนรับข้าในตนเองเจ้าก็ควรจะเตรียมใจเอาไว้บ้างอย่าตกใจปะล่ะ ช้าก่อน จางลั่วเฉินรีบห้ามชูซือเยี่ยนและกล่าวว่า ไม่ใช่ว่าผู้อาวุโสจะทำอะไรอย่างเงียบๆตลอดหรอกเหรอ วันนี้พวกเราก็ทำอะไรอย่างเงียบๆสักหน่อย ถึงยังไงก็จะมาเปิดหูเปิดตาทำความรู้จักกับอัจฉริยะทั้งหลายหากว่าแพร่งพรายออกไปเกรงว่าจะไม่ดีนัก ชูซือเยี่ยนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พยักหน้าออกมาอืมมีเหตุผล จางลั่วเฉินมองไปยังเบื้องหลังของชูซือเยี่ยนแล้วหัวเราะออกมาจากนั้นก็จึงเดินตามเขาเข้าไปอย่างไม่รีบไม่ร้อน เขาสองคนยืนต่อแถวอยู่นานมากเพิ่งจะมาถึงหน้าประตูใหญ่ของตระกูลไช่เท่านั้น จอมยุทธสวมชุดเกราะสีทองสูงกว่าสามเมตรคนหนึ่งเขายื่นแขนทองออกมาขวางกั้นชูซือเยี่ยนเอาไว้และกล่าวมาอย่างเคร่งขรึมว่า ต้องมีบัตรเชิญจึงจะสามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงคืนนี้ได้ ชูซือเยี่ยนต้องการเข้าไปในวังตระกูลใช่มีครั้งไหนที่จะต้องใช้บัตรเชิญด้วยหรือ ชูซือเยี่ยนไม่ได้เป็นคนที่สามารถเก็บอาการได้เขากล่าวมาเสียงเย็นว่า เกวียนสองเล่มเมื่อกี้ที่วิ่งเข้าไปเจ้าไม่เห็นจะถามหาบัตรเชิญจากพวกเขาเลย ใช่หมิงเลี่ยงเดินออกมาจากด้านหลังของจอมยุทธเกาะทองนั้น เขาไว้หนวดใบหน้าค่อนข้างอวบอ้วน ร่างกายมีแสงเซียนระยิบระยับเขาเป็นจอมยุทธขั้นครึ่งเซียนระดับหนึ่งคนหนึ่ง ใช่หมิงเลี่ยงจ้องมองชูซุยเยี่ยนอยู่ครู่หนึ่งพอเห็นว่าเขาสวมใส่เสื้อผ้าแบบเรียบง่ายเขาไม่คิดว่าชูซุยเยี่ยนจะเป็นจอมยุทธสายตาก็มีแววดูถูกฉายและหัวเราะออกมา เกวียนที่วิ่งเข้าไปเมื่อกี้เป็นรถของตระกูลหยวนเซิงคนที่อยู่ในเกวียนนั้นเป็นจอมยุทธขั้นครึ่งเซียนคนหนึ่งของตระกูลหยวนเซิงอย่างแน่นอน พวกเขาสองคนคิดว่าจะสามารถเทียบเคียงกับเขาได้หรือ ผู้ที่มางานเลี้ยงคนอื่นๆต่างก็นำเกวียนที่สวยงามเข้าไปในงานทั้งนั้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงฐานะที่สูงส่ง จางลั่วเฉินและชูซือเยี่ยนต่างก็สวมเสื้อผ้าธรรมดาคนของตระกูลใช่เห็นพวกเขาก็แสดงอาการดูถูกออกมามากมายแล้วขวางพวกเขาเอาไว้ที่หน้าประตู ข้าจะเข้าไปในตระกูลใช่ต้องใช้บัตรเชิญตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ชูซือเยี่ยนโมโหมากและคิดจะพุ่งตัวเข้าไป สายตาของไช่หมิงเลี่ยงเย็นเฉียบเขาใช้มือผลักชูซือเยี่ยนออกไปและกล่าวมาว่า คิดจะมาหลอกกินไม่ดูสถานที่เลยวันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองให้แก่องค์ชายหกข้าไม่อยากจะให้มือข้าเปื้อนขาวเลือดในวันนี้นะ งานเลี้ยงของตระกูลใช่ อาหารและเครื่องดื่มภายในงานอย่างน้อยก็ใช้วัตถุดิบขั้นครึ่งเซียนขึ้นไปจนถึงขั้นเซียน อาหารและเครื่องดื่มล้วนเป็นสิ่งที่จอมยุทธขั้นครึ่งเซียนอยากได้มากมันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายได้ และช่วยให้เข้าใจในกฎเซียนหรือแม้แต่จะทำให้ร่างกายแข็งแกร่ง โดยเหตุนี้ในการจัดงานเลี้ยงทุกครั้งก็จะมีคนเข้ามาหลอกกินของล้ำค่าเหล่านี้ปะปนเข้าไป หากได้กินอาหารในงานเลี้ยงของตระกูลอารยธรรมยุคกลางสักหนึ่งครั้ง สำหรับพวกเขาแล้วสามารถประหยัดเวลาในการฝึกฝนไปได้มากกว่าสิบปี ที่แล้วแล้วมาก็มีจอมยุทธจำนวนหนึ่งปะปนเข้าไปจริงๆและได้รับของดีมา หลังจากที่มีข่าวแพร่ออกไปก็มีจอมยุทธมากมายที่อยากจะได้โชคในงานเลี้ยงนี้ หากสามารถปะปนเข้าไปในงานได้ก็ถือว่าได้กำไรแล้ว และถ้าหากถูกจับได้คนของตระกูลใช่ก็จะไม่ฆ่าพวกเขาในวันที่น่ายินดีเช่นนี้อย่างมากก็แค่ไล่พวกเขาออกไป เห็นได้ชัดว่าใช่หมิงเลี่ยงและจอมยุทธเกาะทองต่างก็คิดว่าชูซือเยี่ยนและจางลั่วเฉินจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อหลอกกินเท่านั้น ผู้ที่มาร่วมงานเหล่านั้นที่อยู่รอบๆตัว จ้องมองมายังจางลั่วเฉินและชูซือเยี่ยน ด้วยแววตาที่ดูถูกและหัวเราะเยาะออกมา มีคนมาหลอกกินอาหารของตระกูลใหญ่จริงๆเหรอก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยเชื่อเลย เฮ้อคนเหล่านี้ดูยากจนมากเอาอาหารงานเลี้ยงที่กินเหลือออกมาโยนให้พวกเขาจะต้องแย่งกันอย่างบ้าคลั่งแน่นอน จางลั่วเฉินยังคงมีท่าทีสงบ เขารู้สึกสบายๆและไม่ได้สนใจคำของเหล่าผู้ที่มาร่วมงานเลี้ยงอยู่แล้ว แต่ชูซือเยี่ยนไม่ใช่คนแบบนั้น เขาโกรธมากจนควันสีขาวพุ่งออกมาบนหัว เขาคิดที่จะประกาศชื่อของตนเองออกไป เพื่อให้เจ้าคนรุ่นหลังทั้งหลายที่ดูถูกเขาตกใจ จางลั่วเฉินรีบกล่าวไปก่อนว่า ผู้อาวุโสชู ท่านอดทนไว้ก่อน พักภาพวาดที่ยิ่งใหญ่กลับถูกตาหน้าว่ามาหลอกกิน หากว่าพูดออกไปแล้ว จะต้องมีคนจำนวนมากหัวเราะเยาะท่านอย่างแน่นอน สีหน้าชูซือเยี่ยนเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาหุบปากลงทันที แล้วคิดว่าที่จางลั่วเฉินกล่าวมาก็มีเหตุผล ต้องรู้ว่าคนพวกนั้นไม่ได้มีฐานะเทียบเท่ากับเขา หากว่าพวกเขารู้เรื่องนี้เข้า จะต้องออกมาหัวเราะเยาะเขาอย่างแน่นอน และเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องที่น่าขันไปอีกอย่างน้อยเป็นร้อยปีเลยทีเดียว เรื่องนี้เกี่ยวกับชื่อเสียงของเขาโดยตรง จะต้องรอบคอบและจริงจัง ที่ด้านหลังของจางลั่วเฉินและชูซือเยี่ยน มีราชาอินทรีปีกทองสองตัว ลากเกวียนที่ประดับไปด้วยมุกอันล้ำค่าคันหนึ่ง รออยู่ตรงนี้มานานมากแล้ว ในเกวียนคันนั้นมีเสียงไม่สบอารมณ์ดังลอดออกมา ผู้ดูแลใช่ เจ้าจะให้ข้ารอจนถึงเมื่อไหร่กัน เพียงแค่หัวขโมยสองคนเท่านั้น หากว่าเจ้าไม่สะดวกที่จะลงมือ ข้าจะลงมือแทนเจ้าเอง จากนั้นชายหนุ่มรุ่นเยาว์ที่เติบโตมาอย่างสง่างามคนหนึ่ง ก็เดินออกมาจากเกวียน เขามีอายุราวๆ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี สวมชุดคลุมยาวสีทอง และสวมทับด้วยเสื้อคลุมยาวไม่มีแขน ทั่วทั้งร่างมีไอฆ่าฟันพุ่งออกมา ล้อมรอบตัวเอาไว้อย่างแข็งแรงและเข้มข้น ไอฆ่าฟันเช่นนี้ มีเพียงนักฆ่าที่ฆ่ายอดฝีมือมานับไม่ถ้วนเท่านั้น ที่จะสามารถมีไอพลังเช่นนี้ได้ นอกจากชายคนนี้แล้ว ยังมีหญิงชุดม่วงคนหนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากเกวียนคันนั้น ร่างกายของนางบอบบางมาก ผมยาวดำสนิท และมีแสงเซียนสีม่วงเปล่งประกายรอบๆตัวของนาง ความสวยของนางทำให้คนต้องตกตะลึง ที่แท้ก็เป็นองค์ชายใหญ่ฉือและองค์หญิงใหญ่ว่าน ให้เกียรติมายังวังตระกูลใช่ เชิญ เชิญเข้าไปด้านใน ใช่หมิงเลี่ยง รีบเดินไปยังเกวียนคันนั้นทันที สองมือประสานกันและทำความเคารพอย่างนอบน้อมต่อชายหญิงคู่นั้น สามารถทำให้จอมยุทธขั้นครึ่งเซียนระดับหนึ่งคนหนึ่งโค้งตัวให้อย่างนอบน้อมเช่นนี้ ฐานะของพวกเขาต้องสูงส่งมากขนาดไหนกัน จางลั่วเฉินก็ยังอดใจไม่ได้ที่จะมองไป เขาจ้องมองไปที่ร่างกายขององค์ชายใหญ่ฉือและองค์หญิงใหญ่ว่าน ไม่กล่าวไม่ได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนนับว่าเป็นลูกชายและลูกสาวของพระเจ้าจริงๆ การฝึกฝนของพวกเขาล้วนขึ้นไปถึงขั้นครึ่งเซียนทั้งคู่ อีกทั้งยังมีรูปโฉมที่ไม่ธรรมดา เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ผู้ที่มาร่วมงานเลี้ยงที่อยู่รอบๆต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กัน ชายชราที่มีลักษณะท่าทางราวกับเซียน สวมชุดคลุมยาวคนหนึ่ง เอ่ยถามออกมาอย่างแปลกใจว่า สองคนนั้นเป็นใครกัน ทำไมผู้ดูแลถึงให้ความเคารพพวกเขาเช่นนี้ ข้างๆกันชายหนุ่มอีกคน ก็โผล่หัวออกมาจากในเกวียนแล้วกล่าวว่า ท่านไม่รู้จักพวกเขาเหรอ พวกเขาทั้งสองคนเป็นคนใหญ่คนโต ชายหนุ่มคนนั้นเป็นลูกชายคนโตของราชวงศ์ตระกูลฉือ รู้จักวังหลิงเซียวเทียนไหม เขาก็คือหนึ่งในสี่คุณชายใหญ่แห่งวังหลิงเซียวเทียน ฉืออี้ถัง ชายชราคนนั้นครุ่นคิดอย่างละเอียด เขาส่ายหัวแล้วกล่าวว่า สี่คุณชายแห่งวังหลิงเซียวเทียน ฉืออี้ถังเหรอ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนจริงๆนะ ชายหนุ่มคนนั้นมีท่าทีรีบร้อนแล้วกล่าวว่า ฉือว่านซุยท่านน่าจะรู้จักใช่ไหม ฉือว่านซุยเหรอ ฉือว่านซุยหนึ่งในเก้ารัชทายาทน่ะเหรอ ชายชรามีสีหน้าตกใจเป็นอย่างมาก เขาถลึงตามองจนตาแทบกระเด็นออกมา ชายหนุ่มคนนั้นหัวเราะเฮ้อออกมา <laughs> ฉือว่านซุยก็คือหนึ่งในสี่คุณชายแห่งวังหลิงเซียวเทียน และในขณะเดียวกันก็เป็นน้องชายแท้ๆของฉืออี้ถัง ตอนนี้ท่านรู้หรือยังว่าฐานะของฉืออี้ถังนั้นเป็นอย่างไร พี่ชายแท้ๆของฉือว่านซุยทำให้ข้าตกใจมากจริงๆนะ ชายชราคนนั้นกล่าว ในสายตาของชายหนุ่มคนนั้นจ้องมองไปยังหญิงสาวที่ถูกเรียกว่าองค์หญิงใหญ่ว่าน และมีสีหน้าหลงไหลพลางกล่าวว่า ฐานะขององค์หญิงว่านคนนั้นกลับยิ่งใหญ่กว่าอีก จริงเหรอ ชายชราเหมือนว่าไม่ค่อยจะใส่ใจนัก นางคือหญิงที่งามเป็นอันดับสองของเมืองเซิ่งหมิง มีชื่อว่าว่านฮวาอี้ เมื่อใดก็ตามที่นางย่างกรายไปที่ใด จะต้องมีเหล่าอัจฉริยะบุคคลตามหลังนางมากมายจนนับไม่ถ้วน เป็นหญิงสาวที่งดงามอย่างแท้จริง ชายชราหัวเราะออกมาอย่างดูถูก <laughs> ไม่เพียงนางจะเติบโตขึ้นมามีโฉมหน้าที่งดงาม แต่ยังสามารถดึงดูดคนหนุ่มอย่างพวกเจ้าได้อีกด้วย นางก็คือลูกสาวคนเดียวของราชาสวรรค์ ว่านเจ้าอี้ ชายหนุ่มคนนั้นกล่าวเสริม รอยยิ้มบนใบหน้าของชายชราหายไปทันที เขากล่าวมาอย่างยากลำบากว่า บ้าจริง ทำเอาข้าตกใจหมดเลย ชายชราลูบไปตามลำตัวของเขา จากนั้นเขาก็ไปเคาะที่ประตูเกวียนของชายหนุ่มคนนั้น และกล่าวมาอย่างเก้อเขินว่า ข้าเพิ่งรู้ว่าลืมเอาบัตรเชิญมาด้วย เจ้าจะสามารถให้ข้าขึ้นเกวียนเจ้าไปเพื่อเข้าไปด้านในได้ไหม ชายหนุ่มคนนั้นมีสีหน้าสงสัยและกล่าวมาว่า เจ้าคงไม่ใช่คนที่จะมาหลอกกินอาหารหรูๆหรอกใช่ไหม ชายชรามีสีหน้าจริงจัง เขายืดอกกล่าวมาอย่างภาคภูมิใจว่า เจ้าหนุ่ม ข้าเป็นคนที่มีฐานะคนหนึ่ง ไม่ทำให้เจ้าขายหน้าอย่างแน่นอน ชายหนุ่มเห็นว่าชายชราคนนี้มีท่าทีที่สง่างาม อีกทั้งยังมีความมั่นใจในตนเองมาก แต่ก็มีความร้อนรนให้เห็นอยู่แวบหนึ่ง เขากังวลว่าจะไปเรื่องเกินผู้แข็งแกร่งเข้าให้ และก็ทำให้ตระกูลของตัวเองวุ่นวาย ก็เลยให้ชายชราคนนั้นขึ้นมานั่งในเกวียนด้วย ที่หน้าประตูใหญ่ของวังตระกูลชัย สถานการณ์กลับพลิกผัน วันนี้ข้าจะเข้าไปในวังตระกูลชัยให้ได้ คิดจะให้ข้าจากไปงั้นเหรอ ไม่มีทางเสียหรอก ชูซือเยี่ยนเป็นชายชราที่ดื้อหัวรั้นคนหนึ่ง เขายืนขวางอยู่กลางประตูใหญ่ และพร้อมจะสู้กับคนของตระกูลชัย ชัยหมิงเลี่ยงโกรธจนมือสั่น เขาไม่เคยเจอชายชราที่ไม่ไว้หน้าเขาเช่นนี้มาก่อน เขาออกคำสั่งว่า นำตัวชายชราคนนี้ออกไปให้พ้น ใครกล้าเข้ามาฮะเชื่อหรือไม่ว่าข้าจะเอาหัวของข้าโขกประตูใหญ่ให้ตายอยู่ตรงนี้แหละ ชูซือเยี่ยนตะโกนเสียงดัง นี่คือวิธีการที่จางลั่วเฉินช่วยชูซือเยี่ยนคิดขึ้นมาให้เขาใช้ความตายมาบีบบังคับตระกูลชัย หากวันที่น่ายินดีเช่นนี้กลับมีคนมาตายอยู่ที่หน้าประตูบ้านของตัวเอง จะไม่เป็นข้อร้ายหรอกหรือ แน่ แน่นอนว่ามีเพียงจางลั่วเฉินที่เข้าใจว่านี่เป็นวิธีการที่สกปรกจริงๆเป็นแค่หัวขโมยเท่านั้นคิดจะมาตายยังทำให้เป็นเรื่องยากอีกข้าจะช่วยสังเคราะห์เจ้าเอง ใบหน้าของชื่ออี้ถังเปล่งประกายเย็นเฉียบออกมา เขาพุ่งลงมาจากเกวียนฝ่ามือข้างหนึ่งที่สวมถุงมือเหล็กวางอยู่ที่คอของชูซือเยี่ยน ตามมาด้วยเสียงที่แสบหู ด้วยพลังของชื่ออี้ถังหากจะบีบคอชูซือเยี่ยนให้ตายจะไม่ง่ายกว่าบีบเต้าหู้ให้เละหรอกหรือ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม พี่เฉินนี่ก็ร้ายกาจ มาแกล้งผู้เฒ่าชูของเราได้ยังไงเนี่ยผมอดสงสารไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ย แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไอตอนที่ หนึ่งพันสิบสอง part สองมันคือตอนที่ หนึ่งพันสิบสาม นะครับมีการสับสนนิดหน่อย
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ